คือจริงๆเนี่ยการขับเครื่องบินได้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลยนะเรื่องยากที่สุดของของการขับเครื่องบินเนี่ยคุณต้องมีตังก่อน mm hmm. ถ้าคุณมีตังเนี่ยใครก็ขับเครื่องบินได้การยากของการขับเครื่องบินหรือว่าเครื่องเครื่องล่อน UPL mm hmm. ต่างๆขึ้นไปเนี่ยแล้วก็มันจะยากตรงการจอดมากกว่าหรือการโซโล่ไฟอะไรพวกนี้มันจะยากเปลี่ยนลุกเยอะเลยคนบอกว่าอืมันดูมันดูดีขึ้นใช่ครับผมทุกอย่างผมทําได้หมดครับผม<ะ>เพื่อตังนะฮะ มันเป็นแรงที่ไม่ยากอยู่แล้วครับผมใช่ครับเล่าเล่นเล่าเล่นเป็นการหยอกเล่นที่เรื่องจริงนะครับผมใช่ <c oughs> ก็คิดว่าถ้าแบบเราผมมาตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนที่เรานั่งหาปลาหากุ้งเนี่ยปีที่แล้วละที่แบบเรารู้สึกเสียดายเวลาชีวิตหลายอย่างมากอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า เอาไว้สามสิบเราจะตั้งใจทําหลายอย่างให้มันประสบความสําเร็จตามที่เราคาดไว้นะอาจจะไม่ได้สูงมากแต่แบบเป็นตามที่แค่เรารู้สึกว่าพอใจก็พอใจแล้วครับอะไรที่เราวางไวค้คะวางไว้อย่างแรกนะฮะหยุดหาปลาหากุ้งก่อนนะครับอ่าหยุดเลยซึ่งผมก็หยุดได้พอหยุดได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ตอนแรกผมผมยาวถึงก้นแล้วนะใช่ผมก็ลุกขึ้นมาตอนตีสามนะแล้วก็ถือกันไกลแล้วก็แบบเอาไว้แบบก็ยอมไม่เป็นทาซานแล้วก็ได้ว่าอะไรเงี้ยเพราะผมชอบผมยาวไง เราแบบเราชอบเล่นเป็นผู้หญิงเราชอบแต่งตัวแล้วเรารู้สึกว่าการใส่วิกเนี่ยมันมันไม่ได้เหมือนผู้หญิงจริงๆใช่ไหมเราก็เลยแบบไว้ผมยาวแต่เราก็เอาไว้ออกกันไกลอ่ะตัดทิ้งเลยผมใช่ครับผมต้องตัดเป็นยังไงบ้างัก็มันนั่งแคบอะครับผมใช่มันต้องแต่คุณบอกอสสิด้ต้อง <c oughs> ผมยาวมากแล้วแลวดีด้วยใช่ครับผมผมตอนแรกผมมันก็ยาวแล้วก็แบบผม ตัวผมอะ่ะสวยกว่าผู้หญิงหลายคนด้วยไนงะ <Hi. S 1> ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบมันก็น่าเสียดายนะแต่ในเมื่อเราจะ30แล้วเนี่ยเราก็โตขึ้นหลายอย่างแล้วก็อยากลองดูว่าแบบเฮ้ยมาหาอะไรทาที่มันเป็นแบบคนปกติบ้างแล้วก็แต่งตัวแบบดีๆบ้างแต่มันดีไม่ได้ร0 0ยเหรอกหลายคนก็พยายามแบบคุมบอกว่าให้เราคุม i อให้มันเป็นโทนอนะไรเงี้ยซึ่งผมบอกว่าชีวิตผมไม่ได้เป็นแบบนั้นอะ่ะแล้วที่หลายคนติดตามผมมาเนี่ยก็ไม่ได้ว่าเพราะผมเป็นแบบนี้ <c oughs> เพราะว่าเขาเห็นความที่แบบ ตลกความสนุกของเราอะไรเงี้ยเราก็เลยยังมีโอกาสโชคดีที่แบบสามารถทําสลับไปสลับกันมาได้อะไรแบบเนี้ยครับแแต่งโรลแล้วเขินไหมครับจากปกติที่มันแบบบ้านๆอะไรเบี้ไม่เรียกว่าจากจากสกปรกมาเรียกว่าจากสกปรกมาแล้วก็ต้องมาใส่แบบสูตรใส่อะไรข้างในครับมันก็เป็นอะไรที่อาจจะแบบว่าอึดอัดในบางช่วง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าแบบไม่ได้งานจริงจังเนี่ยผมท้างในผมก็จะเป็นเสื้อคอกระเช้านะแล้วข้างนอกเป็นสูตรพอเลิกงานผู้ผมก็ฉีกสูตรทิ้งแม่งเลยอนะไรเงี้ยแต่ว่าแล้วก็ให้เกียรติสถานที่นะครับผมเนื่องจากเราก็ไม่ได้ให้เกียรติหลายที่นะแต่ว่าเป็นแบบไม่ได้เป็นอะไรที่แย่นะัเราเป็นสนุกเวลาเราไปเล่นร้องเพลงคอนเสิร์ตแล้วก็แต่งตัวแบบฟิลของเรา แต่ถ้างานไหนที่เขามีผู้ใหญ่เนี่ยเราก็ต้องยอมแต่งแบบเขาก่อนอะไรแบบนี้ครับผมมันมีรูปหนึ่งที่เราแบบว่าเซ็ตผมเลย,เลยอะไรเงี้ยแืบว่าช็อตหล่อมากคับบชาลีกลับมาแล้ว<ห>อะไรเงี้ยครับไม่วันวันนั้นจริงๆก็เป็นวันที่แบบเราเรา,เราเริ่มลดเริ่มผมก็เริ่มลดน้ําหนัก,กอะน,นะแล้วก็เริ่มอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ได้แบบไปลองถ่ายแบบแบบจริงจังดูอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เป็นกระแสอะไรเงี้ยก็ต้องแบบผมก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะผมว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับ ทั้งความโชคดีทั้งดวงทั้งจังหวะทั้งแบบในหลายอย่างทั้งที่จริงๆผมเนี่ยโคตรแก่แล้วเนี่ยมันน้องเมื่อกี้ถามผมดูว่าผมไม่แก่ค่ไมไม่มีใครแก่ใช่เราแก่เท่าๆกันนี่เหรอครับผมแห้มันมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าแนชารีอ่ะเป็นคนหล่อที่ใช้คมหล่อไม่เป็นเราพิจารณากับคอมเมนต์นี้ค่ะถูกต้องครับผมจริงไม่ใช่หรอกแค่แค่เราเรารู้สึกว่าจริงเราผ่านมาทุกจุดแล้วเราตอนเด็กเนี่ยเราถ่ายแบบมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่9ขวบจนอายุ1 7 1 8ที่แบบ เราแบบหน้าเดฟมากเราถ่ายแบบเราแต่งตัวมาจนมันหมดแล้วอะจนมันรู้สึกว่าแบบเราอยากใช้ชีวิตที่มันสบายสบายดีกว่าแล้วก็ใส่รองเท้าแตะแล้วก็ไม่ใส่รองเท้าเป็นเดือนเป็นปีเลยผมทํามาหมดแล้วผมมีความสุขอะไรเงี้ยเหมือนแบบชีวิตมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยอๆอะไรเงี้ยครับจนตอนนี้เราเราก็ลองมาปรับลุคอีกแบบหนึง่งอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ปรับหรอกเราก็เป็นของเราเนี่ยแหละแค่ว่าเขาก็ยัดเยียดเอาเสื้อผ้ามาให้เราใส่แต่เราก็มีความสุขนะพอเราใส่ปุ๊บมันก็ชินดีเพราะว่าเดี๋ยวพอเราเลิกงานปุ๊บ เราก็ถอดมันออกแล้วอะไรเงี้ยครับตอประกาศรับงานบบนีง,งานมันเยอะขึ้นไหมคะช่วงนี้ไม่ถึงไหนแล้วว่าปลายมีหรือยังคือจริงๆเนี่ยผมผมผมเมื่อคิดว่าจะทําให้ได้นานที่สุดนะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยผมอ่ะถ้าใครใครรู้จริงงานผมเนี่ยเยอะมากในในลายส่วนตัวผมอะไรเงี้ยแต่ผมดันไปผิดพลาดคุยกับคนหนึ่งนะฮะที่เป็นผู้จัดจาก,การผมตอนเนี้ยว่าแบบว่ามาผมจะตั้งใจทํางานซึ่งเราเป็นคนพอเราพูดพว่าเราจะทํางานปุ๊บเนี่ยเราเป็นคนรับผิดชอบ เมื่อเรารับผิดชอบมีงานเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องทําให้เต็มที่แล้วก็ทดลองงานให้เต็มที่ทดลองทดลองสินค้าเหมือนถ้า4ปีที่แล้วที่ผมเคยมีกระแสใช่ปะ่ะมันจะเป็นของสินค้าส่วนใหญ่จะเป็นขนมราะผมจะไม่รับอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์เลยเพราะว่าชีวิตผมเนี่ยไม่ทาคร,ครีมไม่เคยบำรุงผิวหน้าไม่เคยเซตผมอะไรใดๆทั้งสิน้นแต่ว่าตอนหลังเนี่ยเนื่องด้วยผลิตภัณฑ์ที่แบบมันเป็นออร์แกนิกแล้วมันไม่แพ้แล้วร,ร,รู้สึกว่า มันไม่ได้แย่นะกับการที่เรามารับสบูอ่อาบน้ําหรือแบบผลิตภัณฑ์ทาหน้าทาตัวซึ่งถ้ามันทาแล้วเราไม่แพ้เนี่ยเราก็สามารถทํางานให้เขาได้อะไรเงี้ยหลายตัวผมเสียดายนะที่ผมปฏิเสธไปเนี่ยมันเยอะมากนะครับผมเพราะว่า มันต้องใช้เวลาทดลองอะไรที่นานแล้วก็แบบบางอย่างมันไม่เห็นผลจริงๆเลยเนี่ยผมก็ต้องแบบประทษที่แบบไม่ได้ไม่ได้ทาให้ด้วยอะไรเงี้ยครับที่ผ่านมาแล้วถ้าเกิดพวกพี่ๆเขาอยากจะกลับมาดีไหมครับตอนนี้ยังไงนะฮะไปถึงนสิตบริบทเปลี่านไปที่มีรเด็นไปอยากกลับมาแล้วอะไรเงี้ยถ้าตัวที่มันไม่ได้จริงก็ไม่ได้จริงหรือตัวที่แบบบางคนกาส่งเขาส่งมาแล้วแบบบางทีแบบด้วยออยด้วยสินค้ายังไม่พร้อมจริงๆเนี่ยผมก็จะมีการคัดกรองที่แบบต้องชัวร์มากๆเพราะเวลาผมไลฟ์หรืออะไรทุกอย่างเนี่ยผมจะพูดตลอด ถ้าอะไรผิดพลาดเนี่ยคุณไปด่าเจ้าของเลย oh. แล้วก็มาด่าผมด้วยแล้วถ้าอะไรที่เจ้าของโกหกเนี่ยมาหาผมไปแจ้งความพร้อมกันเลยผมก็จะแจ้งความ oh. ลูกค้าที่แจ้งที่จ้างผมนั่นอะ่ะเ oh. พราะผมเป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วทุกอย่างสินค้าอะไรที่ผ่านมาที่ใช้กับผมเนี่ยมันต้องใช้แล้วมันไม่แพ้จริงๆใช้แล้วมันหรือกินแล้วมันแบบปลอดภัยจริงอะไรเงี้ย oh. ผมแบบก็ทดลองจริงๆทุกอย่างอะไรเงี้ย oh. ครับ อะไรนะเป็นคิวติอบให้เขาเรียกว่าเรียกว่าเป็นหนูน้อยนักทดลองนะครับผมพอเือดลองหมดของอะไรกินได้กินไม่ได้ผมแม่งลองกินหมดทุกอย่างลองทําหมดแต่ว่ามันเป็นสนุกอะนะแล้วตาหลังก็มาแบบสนุกในติ๊กต็อกที่ผมได้รู้จักด้วยอะไรเงี้ยก็ดีมากๆนะฮะวันนี้ก็ได้เจอพี่ใหญ่โตที่พี่เขาที่เขาอยู่ใน t ิ๊กต็อกนะเออผมก็ไปถามว่าช่วยปลดบล็อกผมทีได้ไหมไม่ว่าอะไราพี่ก็แบกว่า ที่น้องเพิ่งกินอาหารหมาไปใช่ไหมอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเ่มันก็มีกฎกฎเกณฑ์หลายอย่างนใน<ม>ที่ที่เขาซึ่งซึ่งเป็นของจากประเทศจีนด้วยนะครับผมซึ่งเขาจะเคร่งหน่อยแต่ตัวผมเนี่ยบางทีมันก็ทําอะไรเกินไปก็ต้องยอมรับไปนะครับผมแต่ก็ ขอร้องครับช่วยปิดล็อกผมทีครับผมยังไม่ได้คนล้อไม่แบบให้มันแบบว่าให้มันดีกว่าช่วยเปิดกั้นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเพราะแต่กล่องผมผมไลฟ์แล้วแบบคนดูเยอะอะไรเงี้ยตอนหลังแบบว่าไลฟ์พวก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 เลยอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าน่ารักทิกเกอรก็ถือว่ามีบุญคุณกับผมมากเลยนะครับผมใช่ Tinder ร์เลยครับผมไม่ชาลีนอกจากเราหล่อแล้วเรามีความสามารถด้วยอืมขับเครื่องบินได้คือจริงๆเนี่ยการขับเครื่องบินได้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลยนะการขับเครื่องบินได้เนี่ยทุกคนที่ยืนดูผมอยู่หรือฟังอยู่เนี่ย เรื่องยากที่สุดของของการขับเครื่องบินเนี่ยอาจจะต้องผมพูดตรงๆนะใครจะมองไม่ดีเลยคุณต้องมีตังก่อนถ้าคุณมีตังเนี่ยใครก็ขับเครื่องบินได้แต่ถ้าเราพูดถึงความสามารถเนี่ยหนึคนเนี่ยขึ้นไปเป็นโคพายโลตเมื่อไหร่หรือขึ้นไปนั่งข้างข้างคนที่ขับเป็นเมื่อไหร่แล้วคุณบินอยู่เนี่ยแล้วคุณลองจับจอยจับสติ๊กของมันแล้วก็ขับเครื่องดูเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยการขับเครื่องบินการยากของการขับเครื่องบินหรือว่าเครื่องเครื่องล่อน UPL ต่างๆขึ้นไปเนี่ยแล้วก็มันจะยากตรงการจอดมากกว่า หรือการโซโล่ไฟส์อะไรพวกนี้มันจะยากแต่ถ้าทุกคนมีเงินหรือว่าใครที่จบปริญญาตรีเนี่ยหลายที่เนี่ยเขามีการรองรับนะครับให้ทุกคนเนี่ยได้ให้ทุนการศึกษาหรือว่าเป็นแบบการที่จะแบบถ้าคุณจรงิงจังอยากเป็นนักบินพันชย์อะ่ะมันมีที่ที่เปิดเปิดใจเปิดให้โอกาสคุณหลายที่มากให้ได้ทดลองลอะไรอย่างเงี้ยครับผมหลายคนก็เราแบบจริงจังผมมันจริงจังมากคือจริงถ้าใครรู้จักผมเนี่ยผมจะชอบผมชอบอะไรหลายอย่างมากแต่สิ่งที่ผมชอบแสดงออกไปผมชอบแสดงความสุข แสดงความไร้สาระของผมอะ่ะเพื่อแบบอยากดูว่าคนจะคิดยังไงแล้วก็มันเป็นโลกอะไรไม่รู้ชอบให้คนด่าเล่นนะนะมันมีความสุขดีตรงที่แบบเราเห็นคนด่าเราแบบโง่ด่าไม่มีอานาคตอะไรแต่จริงเราก็รู้ตัวเราอยู่แล้วว่าเราทํา,าทอะไรล้าสําคัญสุดนะลองลอง,ลองนึกกันดีๆผมทํางานตั้งแต่เก้าขวบแล้วซึ่ง<า>ไม่ต้องเป็นห่วงผมผมอาจจะดูไร้สาระอะไรผมก็ไร้สาระจริงๆของผมไปนั่นแหละดูแบบ บางช่วงมีสติบ้างบางช่วงแบบไม่มีสติบ้างก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอยเตือนผมผมคนชอบมากคอมเมนต์ที่ด่าผมตรงๆหรือแบบคุณให้สติผมให้อะไรอ่ะผมก็จะจดจําอ่านแล้วก็จําไว้แล้วก็แก้ไขปรับปรุงตัวของผมอะไรเงี้ยค่ะไม่น้อยใช่ไหมคบเวลาดูคอมเมนต์ต่างๆไม่น้อยผมน้อใหผมโอ้ยชิลสบายโอ้ยถ้าผมฟ้องนะผมรวยไปแล้วแต่เราไม่ฟ้องใช่ไหมเพราะอะไรเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะแม่เพราะผมหนึ่งแล้วนะเพราะแม่ผมอีกคนนึง ผมเนี่ยอย่างสองปีที่แล้วเนี่ยผมโดนแบบเด็กๆอ่ะดายันพ่อแม่เอาผมไปเปรียบเทียบกับควายอะไรเงี้ยซึ่งผมชอบมากเลยนะ <c oughs> เ,เพราะว่าแล้วเราก็ c o อร์เลยผมมาเห็นเยอะมากแล้วแต่ละคนใน fc <c oughs> ผมอ่ะก็แบบแคปหมดเลยเพราะว่าการแคปเป็นหลักฐานเนี่ยไปฟ้องแล้วแบบฟ้องในขั้นต่ำเนี่ยมันไม่ได้ถูกนะ, <c oughs> ะแต่นิสัยผมมันไม่ใช่อย่างนั้นนึกออกป่ะผมก็แบบนิสัยผมยังไม่อย่างนั้นแม่ผมอีกที่รู้สึกว่าแบบ เขาคือเด็กอะ่ะคุณพวกนั้นอะ่ะถ้าคุณฟ้องไปสุดท้ายคนที่เดือดร้อนอะ่ะคือคุณพ่อคุณแม่ของเขาแล้วผมรู้สึกว่าให้ทุกคนอะ่ะทากับผมได้คนเดียวพอนะไม่ว่าจะเป็นการด่าการอะไรเนี่ยไม่เป็นไรคุณด่าผมได้เต็มที่หรือว่าไหนผมทําอะไรที่มันผิดพลาดเนี่ยก็แนะนำผมนะให้ยับไปเลยนะครับผมผมเป็นคนที่แบบยอมรับความจริงแล้วก็ชอบอยู่ในแบบสิ่งที่แบบมันเป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ยส่วนใครจะไปฟ้อง มีดาราหลายคนนะที่เขาใช้การฟ้องเนี่ยเป็นอาชีพแทนแล้วนะตอนนี้เพราะว่าการฟ้องเนี่ยข้อดีของมันเนี่ยคือเงียบและคุณไม่สามารถมันมีจดหมายมันมีสัญญานะฮะว่าคุณห้ามออกมาประกาศว่าคุณโดนฟ้องอะไรเงี้ยหลายคนเนี่ยรวยเรื่องนี้แล้วถ้าผมฟ้องจริงตอนนั้นเนี่ยผมคำนวณได้เนี่ยด่าผมเนี่ยประมาณเป็นล้านคนนะครับที่ผมฟ้องได้ด่าด่าขั้นแบบด่าพ่อแม่ด่าแบบเด็กๆที่ด่าส่งเสียงมาด่าแบบ ไอพี่แม็กซี่อย่างเงี้ยชอบใช่ไหมครผมโคตรชอบฟังเลยเพราะว่าแบบมันน่ารักอะ่ะผมไม่ได้โกรธเคืองอ,อะไรเด็กพวกเนี้ยเพราะว่าเด็กพวกเนี้ยพอผ่านอายุไปอีกไม่เกินสักพักหนึ่งเขาจะรู้สึกเองว่าสิ่งนั้นอะ่ะเขาไม่ควรทำ<อ>แล้วก็อาจจะรู้สึกผิดบ้างอะไรเงี้ยคือเขาจะซวยตรงที่ถ้าเขาไปทำกับคนอื่นเขาจะโดนฟ้องโดนอะไรแน่นอนคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆอะ่ะจะเดือดร้อนแต่ตัวผมเนี้ย แต่เพ่ะพอแม่ผมตัวผมเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเงี้ยใช่แต่ก็มีมาไลฟ์เตือน,น,นเด็กเหมือนกันไลฟ์ไลฟ์เตือนเด็กๆผมผมผมจะไม่ค่อยสามารถได้เตือนมากนะเนื่องด้วยผมจะไลฟ์สอนเวลาผมไลฟ์เนี่ยจะมีโหมดจริงจังแล้วก็โหมดไม่มีสาระเลยโหมดจริงจังของผมก็คือผมจะพูดในเรื่องที่ผมรู้รู้จริงเท่านั้นนะครับรู้จริงทราบจริงผมถึงจะกล้าสอนซึ่งถ้าผมวันไหนผมไลฟ์หรือผมพูดอะไรที่ผิดพลาดเนี่ยพวกคุณก็ต้อง เตือนผมด้วยมาปรับปรุงกันอะไรเงี้ยครับเจ้าพนักงานสุดท้ายก็พี่ว่าเออมา่อนเรื่องภาษาและแนวเรื่องภาษาคือผมมาผมมาไปผมไปไลฟ์ซ้งสองประมาณว่าอย่าเอาผมไปเป็นตัวอย่างนะก็คือว่าคือผมอ่ะผมพูดในไลฟ์แบบชัดเจนหมดแต่ว่าการที่คนตัดอะไรเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์คือผมเรียนไม่จบเนี่ยสองที่แล้วผมก็ขอว่าคือผมก็แค่พูดว่าถ้าไม่ทันแล้วใช่ไหม อ่ะทันแน่นอนจะทนนันอย่างเก็คือผมจะพูดกระชับแล้วกันว่าคือผมอ่ะไม่ไม่ได้อยากให้เอาตัวผมเป็นตัวอย่างในการสอนต่างๆนะครับผม <S <S ที่ <S <S ผมพูดถึงเรื่องการเรียนเนี่ย <S <S ผมพูดถึงว่าถ้าใครมีโอกาสที่ได้เรียนและอยู่ในประเทศไทยนะครับถ้าคุณมีโอกาสคุณมีทุนจริงๆไม่ได้เดือดร้อนเนี่ยฝืนเรียนให้จบซะเพื่อที่มันจะได้โอกาสในหลายๆอย่างนะครับมันเทียบกับคนไม่มีวุฒิเนี่ยมัน ม,มันสามารถเทียบกันได้จริงเลยว่าคุณมีโอกาสมากกว่าแน่นอนเหมือนถ้าผมเนี่ยที่ผมเรียนไม่จบเนี่ยแต่ว่าผมมาดันศึกษาหลายเรื่องผมศึกษาทั้งด้านดนตร,ตรีทั้งด้านเครื่องบินทั้งด้านอะไรที่แบบเป็นสายอาชีพของผมเองเนี่ยผมเลยเอาตัวรอดได้แต่ผมก็ยังย้านะครับถ้าเด็กๆเ,เนี่ยก็อยากให้เรียนได้เท่าที่สุดแต่ถ้าใครเจอหนทางที่รู้สึกว่าทําให้ตัวเองรวยได้และมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันจะสําเร็จอะการเรียนอะไว้ทีหลังยังทันอยู่่อนผม